กินลงไป บ่ถึงแล้วเสือป้าเสือบ่เอาเลยเคยทำ
ตุ๋ยแจวตุ๋ยแจวบรรยากาศมันได้ครับพี่น้อง
บ่ผ่าน เบาเยื่อนอีกไปคนนี้เด็กเอาไปบ่ถึงใจเอาไป
เดี๋ยวผมป่นเงินขึ้น เลยวันค่อยยกเลยมา
ออกต้น
โอ้
แต่คนยัง
อีหยังมันพ่อลุงเนี่ย
พวงนม
พวงนมพวงนม
พวงนม
อ๋อ
เอา
เอาไปย่างบ่
ย่าง
เดี๋ยวยอดเตามาพี่
ผักหยังก็หอม
มีอยู่เนี่ย
แซ่บเฮ้ย
หรือโอ้ย เออมันบ่หลายปานใด
ครัว
ผักบัวผักซี่ผักออม
ใส่ตับยอนตับยอนมันใส่หมองมันยอนๆนี่บ่
ตัวนี้แซ่บดี
เอ้ยตัวนี้แหละเตี้ย
ตัวหัว
บีใส่พกมัน
หัวขนบีมันนี่แหละมองมันดีนี่
เออ
ผม
นี่บ่พกบี
นี่
เอ้ยพกบี
ตุกตุก
มาเด้อมาเด้อมาปันพูดปันพูด
จ้าตายมันแต่
มาจับขาซอยแล้วนี่ปันพูดเนี่ย โอ้บรรยากาศบ้านเฮาซ้ำนี่แหละบ้านเฮา
คนยังม้อยแห้งใบกูน้ำเอิญมึงอยู่เย็นนี่
มาครับมาปันพูดปันพูดครับเมื่อเนี่ยปันพูดน้ำกัน
มา
แบ่งกันกินครับญาติพี่น้องเบิ่งครับเฮ็ดงัวน้อยครับเมื่อเนี่ยงัวน้อยงัวน้อย
เอาลงมาป่าแล้ว
บรรยากาศ โอ้
เกษียณนี่
บรรยากาศดีแห้ง
มาตัวมาก่อนโมนี่
มาเด้อพี่น้องกินเศร้าน้ำกันครับเบิ่งบรรยากาศอีสานบ้านเฮา
นั่น
นี่
ลูกคนเหนียว
พูดเบิ่งพ่อใหญ่เพิ่นนั่งเป็นประมุขประธานบนฟังครับผม
ไป ไปไกลเด้อบาดนี่มันนี่
ออกอากาศนะครับออกอากาศออกอากาศ
เอ้ยนี่เรานั่งย้อน
พ่อใหญ่เพิ่นเป็นประมุขประธานบนฟังครับผม
ไปว่ามันถ่ายรูปเฮ็ดหยังมันจะส่งให้น้อยมันเข้าปังปังของผิดห่วยซุ่มลิ้นหมู่นี่ไม่เห็นหยังนี่ว่า
นี่แหละของแท้
สมบัติถ่ายรูปหามึงว่าตั้งแต่จ้า
พ่นพี่น้องอันยูทูบเบอร์เพิ่นก็ออกมาล่ะพ่น
อันเดี๋ยวพักอัน
พ่น
เอาไฟ
ยูทูบเบอร์เพิ่น
ข้าวปลา
เมนูหยังก่อนเนี่ย
เมนู
เมนูออมครับนี่ออมหมอใหญ่ๆครับ
ผู้เห็นตัวผ่านนั่นเลยนะ
บ่ล่วง บ่ล่วง จองอัน จองพูดนั่นนะครับนั่น จองเด้อ นั่น นั่น พูดนั่น พูดนั่น ใต้คาง
เอาโลด เอาโลด บ่เกี่ยวกันไผ แต่ไหนเอามาสั่งโลดกันว่าบ่กิน
พี่น้องเพิ่นถามว่าเฮ็ดอันเนื้อพูดนี่มีถอดมีหยังอยู่บ่เนี่ย หรือจังได๋ บ่มีแม่นบ่
ผู้ใดกินแล้ว จังสิถอด
อันนี้อัน
เออ เว้าเสียง
เฮ็ดปันกันเด้ครับพี่น้องนี่ เฮ็ดปันสู่กันกิน มีแต่ญาติพี่น้องกัน สิไปถอดแนวไหนว่าซั่นเพิ่นว่า
มึงก็จะเอามาใกล้กูคักแล้วแม่เนาะ กูห้อมหาเนี่ยใส่เยอะๆ
ถอดแต่หนัง ถอดแต่หนัง
หนังใกล้ๆก็มาเอาตัวสิปัน จักอันนะหำ
นี่
หนังก็คืองัวตัวเกียกตมนั่น
เป็นอยู่ว่า
ลาบใส่น้ำปลาร้าแล้วบ่เนี่ย
ไล่ไปมึง อย่าไปหลงได้อะไรตัวเก่าสองแก้วว่าไหวเด้อ
ซอยเพิ่น คือของ
เออ เฮ็ดมา อย่าไม่หมู่กินเด้ล่ะ
ของครับเนาะ
หมู่บ่กินเด้เนาะ
ว่าเดี๋ยวถุงดีผมได้ถุงตะปู
นั่นล่ะ หมู่บ่กินเด้ล่ะ
พ่อครัว พ่อครัว
โอ้ย อย่าว่าเบิ่งหน้า
ก่อนโลด ปาด ปาดให้มันไปพูดให้มันแล้ว
อยู่แต่ว่าไป
บ้านก่อนสิไปก็
ให้พระ
ดันซะก่อนได้
มาเทศน์บุญกฐินแล้ว
โอ้ ของแท้บ่เนี่ย
หมูมา
ใส่โซ่พกกันน่ะ พกใหญ่หรือพกน้อย
เออ แท้เอาให้หมู่กินหมดแล้วนะ บ่ได้ฮักพิง ให้มันได้กินนำกันนี่ล่ะ
ฮักพิงเอาไปดูนะ
เป็นขวยหมดบ่ยะนี่เซ่นี่
ไปไปเทหัวนมเมียกันนะ
โอ้ย มันออกอากาศ
เลย เขาจะเอาเขี้ยวเขาห่อนี่พอไอ้เจ้า คือแข็ง
จะมีหม่องฟันแม่นบ่พ่อลุง
หนัง
ก็หลังนั่น
ฟันนี่แล้ว อันนี้ล่ะ เอาเนื้อออกเบิดนี่
โอ้ย แล้วสิจะห่อนั้นนี่
สูตรลาบนี่จังได๋ก็ใส่เลือดสุดท้าย
เราก็เบิดไปแห้งเข้าแห้ง
ปรุงเรียบร้อยให้แล้วเบิด ใส่ผักให้เรียบร้อย
คนว่าสิมาเอาเนี่ยไปซอยสู่หมู่กินนี่สิแปะชื่อมองควบคืนเดียวนี่
เขาบ่ทันปิดง่ายหรอกพ่อ
โอ้ย
มื้อนี้
บ่ต้องเปิดเอาร้านเลย เปิดแล้ว มันเปิดแล้ว โทรไปมันเปิดแล้ว
หม่องซื้อประจำโทรเอาให้เปิดโลด
เก็บใส่
วันเสาร์วันอาทิตย์ก็ไปเอาเด้อครับ มื้อใดว่าง เปิดแล้วนั่งเปิดไปเอามองได้ว่าง
โอ้ย พี่ได้ผักหอมถุงหนึ่ง ไอ้ขี้เจ้าคือว่าบ่มี
บ่มา เปลี่ยนยังบ่มา
เสียตั้ง ขายลูกมันอยู่
ยังจะมาขาย
อันใดบ่งามเอาแปะเอา
จังว่าว่าตัวประมูลกันอยู่เย็นบัดโคงยาวประมูลกันว่าสิไปมันตัวว่าน้อย ตัวเดียวให้พ่อใหญ่เตียงซะอย่าว่าเขาเอาอย่ามาเขาเดี๋ยวเขาจัดการให้ เราก็สั่นเออซื้อแล้วขายให้ข่อยเด้อว่าเดี๋ยวไปกวนเขาเจ้าไปบ้านเขาเจ้าเอาซะ
โอ้ มันขายลูกมัน
โอ้ บรรยากาศยามเช้าๆ ในการ
พวกกลุ่มเขาเจ้า ขายตกเถิกไปซื้อตัวแม่ให้หมู่อีกนะ
ท่งไฮ่ท่งนา นี่ เถียงนาน้อยเต็มเบิดมื้อนี้
อะไรวะ อันนี้ เราบ่มีสิ มีบ่เขาเราบ่มี มีดบ่เขาเราบ่มีมีดบ่เขาเราบ่มีอยู่นั่น
มาลิ้นนี่เพิ่นนี่นะ
บ่สิลิ้นให้ดอกมาสิลิ้นให้ไฟหม้อซะกัน
กินเหล้ามาทั้งที่บัด
มาเอาขวดมาสิไฟหม้อนี่
ไปร่องด้วยยังนุ่นเจียว
มันบ่กินน้ำแต่ซุ่มนี่
กินผู้เดียวเบิดขวด
สวงวันนี้
คุยขวดน่ะค่อยน่ะกินแล้วเจ้า
พอดีเลยบ่ได้นอนบ่นอนมื้อ
กินแล้วก่อนกับไฟนี่พอกันค่อยเฮ็ด
ยางงัวได้โรยยางงัว
ได้เครื่องนึง
เออค่อยกินได้อยู่เจ้าค่อยสิเมียได้บ่เท่านี้
เนี่ย
มันสิหา
ขยะเอายินหลายที่ขยันเนี่ยบ่ได้ เป็นยิน
มาไว้ซะก่อน มาไว้ก่อนมาไว้ก่อน
บ่เฒ่าบ่ตุกเอ้ย
คือว่ามันเข้ากว่าประเทศลาวเหรอ
เอานั่นไปย่างกินไปแซ่บเข้มจะไหวนะสายไฟ
เข้มกันหลายเข้มกินเกียมตัวเนาะ
ใส่พวกนมอยู่ไส
นี่เอ้ยนี่
มาว่างวันนี้แล้ว
นมสาวมันสิไปดูดได้บ่เรื่องนี้คือคุยแท้
โอ้ย
มาจากไหน
ข่อยจะข้างออกจะนุ่มผู้เฒ่าจะนี่ก็นุ่มสาวไปกัด
กัดเขาก็เตะเนี่ย
บ้า เขาล่วงจากทั้งๆเขาลงทั้งไตผมวับหมดเลยข่อยมันเจ้า
คนละอันเรื่อง
ออกอากาศเด้อออกอากาศเด้อ
วงแหวนรอบนอกจนหล่นเนี่ยก็
โอ้ยเจ้าจะคุกวงในโน่นบ่ได้ดอกเขาเตะโลด
ไงก่อนมันจะได้
เขาสิถามหาเท่านี้อยู่ไส
เท่านี้อยู่ไสเขาติดตามหาได้ออกอากาศได้เนี่ย
เจ้าจะคุกวงในโน่นบ่ได้ดอก
เอามาเบิ่ง
จริงไม่เห็นกระจัดกระยัน
พกดีอยู่ไสถึงว่าหั่น
ถ้าแป้งหอมคือเขาขายหมูนี่บ่
โอ้ยก็บ่เฮ็ดบ่ลงบ่ได้ดอกรุ่น
เมนูออมเมนูออม
กูได้ละมือมันไปบ้างใส่เกิดแม่นหยังไปเด้อ งานก็อัน
มาแมวบีมาใส่ไป พกดีพกดี เอาพกดีมาใส่พี่ เอ้ยใส่เบิดพกเลยบัด เขียวขึมลืมพี่น้องเอ้ย เหนียวตุยตุยเอ้ยหอมห่วยห่วย อาโถ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ เรียบร้อยพี่น้องออมออม พกดี นี่ตบหน้าพกดี เอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บ
ขายปีตัวหมู่บ้านเนี่ย
ข้าวไปเลยเขาเอิ้นหาบ่นี่แม่น้ำ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย แขวบ่ดีแต่มันเป็นง้อนมผมก็เลยซัดคลิปเต็มจักวันท้อ
คักบ่พ่อลุง
ขม
เอามาเอามา
โอ้ย มาพี่ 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 เดี๋ยวเรา
ยูทูบเบอร์
เอาไปขมอยู่หั่น มาพี่
ป่าเบาเช่น นี่ ต้องไปติดตามเพิ่นนำพี่น้อง ช่องหยังเกาะ
ช่องง้อเจริญทรัพย์
พวงแสงทองนั่นล่ะ
สมควรแสงทอง
มึงจะมาแต่ไสบักจีมันมาเว้าแบบนี้เนาะ
เอ้า มันดีต่อพอ ง้อเจริญทรัพย์มันสุดยอดแล้วเด้
ใส่ละพูดใต้ข้าง ผู้ใดเราเอาไปก่อน
เอาไปโน่น
โอ้ย เอาไปก่อนน่ะเนาะ พูดใต้ข้างเนาะ
ไปท้องง่วงหูยาวเอาไปแล้ว
ไปนู่น ไปเนี่ย
นั่นนี่
เอาลูกผู้เจ้า
เออ เอาพูดได้ก็ได้แม่นบ่พ่อลุง
เอาได้เบิด
เออ เอาได้เบิด เพิ่นว่าเพิ่นปัน
เจ้าจงออกไป
อาจจะบ้านใต้ข้าง
พอกัน เอามาจังโลด
จักกองอยู่นี่
เออ เอาเรียกสอง เรียกสอง
พูดถอดบ่มีเด้อพี่น้อง พูดถอดบ่มีเด้อ
เพียสอง เพียสองบ่มี
มีแต่ทีมงาน มีแต่ญาติพี่น้องเด้อเฮ็ดกิน
พูดพัน เพียสองหรือเพียเรียกสอง
แม่น
เออ เอาไป
ไปส่งเขาแล้ว พัน
มื้อนี้ปันพูดเนื้อเด้อครับเนี่ย
ขายทุกอย่าง
พูดละ 500 บาท
คนละ พูดละเท่าไหร่ก็พ่อลุง
500 บาท
โอ้ คือสิได้พูดใหญ่ครับเนี่ย งัวมาเท่าไหร่
โอ้ย งัวซื้อ 3,000 งัวตัวนี้
ป๊าด
เฮ็ดเจ็ดพูดมันจะได้กำไรจักบาท น้องมึงเสร็จแล้วพี่น้อง
เบิ่งพุ่น ยูทูบเบอร์เพิ่นก็มาจองละพูดหนึ่ง เอาแล้วพูดหนึ่ง นี่
อย่าไปโกง ซื้อกินน้ำกิโลละ 200 300
นี่ๆ คุยนี่ใส่
ซื้อกินน้ำผมพี่
เอ้ย นี่ แม่สมควร ป้าควรเพิ่นซื้อลาบครับพี่น้อง เอ้ย
เอา เอา
เอาเข้าแถว เข้าแถว ไปพุ่น ไปแล้ว เข้าแถว คนละถุงสองถุงไปละพี่น้อง นี่
เพียดิพ่อ
ตามบิลเด้อ ตามบิล
เอาว่าเลียดบ่พอเลย ไปห่อถุงหนึ่งเด้อเจ้าเด้อ โอ้ย บักนัดเอาเมือแล้ว เรียกไง
โอ้ย มันบ่ถูกต้องนี่ นี่มันเหลือขาดหลาย
มันเอาออกใส่ลาบ
ใส่ลาบ
ใส่ลาบมา เออ นั่นละ เออ นั่นก็ได้
เลือดบ่พอก็หาแถวใกล้ๆ นี่ก็ได้ ว่าซั่นเพิ่นว่า
อันนั้นมันไรที่ล่ะ
เอาโต๊ะกลางๆ ก็ได้ว่ะ
เอาแถวนี้ละ
เที่ยถึงอยู่นี่
นี่จะเริ่มบ่สิกินเด้อ
โอ้ย ของแท้บ่พ่อลุง
ผู้เพิ่นได้เมียคู่เมีย เมียบ่กินดอก เมียบ่กินดิบนะครับ แต่ว่ากินแต่เพิ่นนั่นล่ะดิบ เมียก็ได้ แต่ว่าผัวนี่เฮ็ดเบิดซุแนว ตับหวานหวาน แต่งให้เพิ่นไม่พอ เพิ่นแต่งให้ได้นี่ เอ้ย ถ้วยขมปีขมขมจะบาทแน่
ลงเลย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เอ้ย
เอายับไปยับไป
ออกมา
พี่เอาถ้วยหันมาทางพี่เลย
ถ้วยคักๆ เนี่ย
มารุ่น มารุ่นหมู่ มารุ่นหมู่
เอ้ย
มารุ่นหมู่
มาซอย มาซอย มา
คักอีหลีพุ่น บรรยากาศ
ใจดิ
ป่านมากพอดี
เออ ใหญ่กว่า เอาถ้วยมาก็ได้ จักบาทกันนะ เอ้ย บาดมือซะเนาะ เออ ทั้งนั้นก็ได้ เอา นั่นแหละ
ก็บ่หาไก่ล่องๆ ดอก กะหาไก่
มาพี้ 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 เอ้ย เกือบมาบ่ทันตัวเนี่ย
หาไก่มันสู้ได้
แนวแซ่บเพิ่น แจ่วกับตุ้ยใส่เนี่ย
บ่ขมปานใดดอกหวา แต่ว่าก็พอกินได้อยู่
กินลงไป เสิร์ฟฟ้าเสิร์ฟบ่เอาเลย ใครทำ
ตุ้ยแจ่ว ตุ้ยแจ่ว บรรยากาศมันได้ครับพี่น้อง
บ่ผ่าน เบาเยื่อนอีกไป คนนี้เด็กเอาไป บ่ถึงใจ เอาไป
ต้องรอฟ้าแน่เนาะ พรุ่งนี้ดิ พรุ่งนี้ก็ใส่กันตัวเนาะ
หวานจ่วยบัดหนึ่ง